สวัสดีค่ะ สวนโคกมืดอีกแล้วพี่น้อง สวนโคกมืดค่ะ แม่สมสิพามุดกอหน่อไม้พี่น้อง มีแต่ป่าหญ้าพี่น้องนี่ หญ้างัวทั้งเบิดนี่ กินบ่ชนะงัว งัวบ่หลาย ขายออกเรื่อยๆ ก็เลยไม่เยอะ เม็ดมันหล่นเลยจ้ะ เต็มทั่วเลย โอ้ย กอหน่อไม้เลยเนี่ย พี่น้อง พี่น้อง แม่สมคิดออกเลยเนี่ย ใบไผ่ เห็นใบไผ่คิดออกเลย ว่าสิไปเอาหน่อไม้ ผัดเห็นใบไผ่ ไผมีงัวมีควายพี่น้อง วัวควายที่อันมันได้ลูกใหม่อะนะ ที่มันคลอดลูกแล้วนะ บ่เก่าหรือใหม่ก็อย่า ที่น้องมันออกงะ อันยากยากพี่น้อง รกของงัวควายนะ พอมันคลอดลูกแล้วเนาะ บางเทื่อมันก็ออกมา เพื่อสิออกมามันก็โดนใช้เวลาแบบนี้ อันนี้ประสบการณ์จริงเลยพี่น้อง เอาใบไผ่นี่ อันนี้แม่สมกะได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้ฟังพี่น้องนี่ ใบมันนี่ เอาไปให้มันกินเลยจักโจมนึงนี่พี่น้อง โจมใหญ่ๆเนี่ย แล้วอีกสักพักมันก็ น้องมันก็สิออกมาแบบง่ายๆเลย ปกติกะ แม่สมก็เคยเอาแต่ไอ้เกลือผสมน้ำเนาะ ให้วัวกินนะ ให้วัวให้ควายกิน เทื่อละคุ เทื่อละใด มันก็บ่ดีเฮาใบไผ่พี่น้อง อันนี้กะแม่สมกะได้ยินแต่เขาบอกต่อๆกันมา ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแนะนำมาพี่น้อง ไผสิลองกะลองเบิ่งโลดเด้อนี่ ดีกว่าน้ำกับเกลืออีกเขาว่า ดีกว่าน้ำผสมเกลือ เกลือผสมน้ำด้วย อันนี้นะเขาเว้า และอีกอย่างคนก็กินได้เด้อพี่น้อง ใบไผ่นี่ เฮ็ดชาใบไผ่ แก้ฮ้อนในได้นี่ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะ แต่ที่แม่สมแนะนำก็คือ เอาไปให้งัวควายกินพี่น้อง งัวควายที่น้องมันออกยากๆนะ บ่ต้องย้านแล้วนี่ มีวิธีพี่น้อง ใบไผ่ช่วยได้ เอาไปให้มันกินเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้องงัวน้องควายที่มันคลอดลูกแล้ว น้องมันนานออกนะ แม่สมก็ถามว่า ใบไผ่หยัง เอาให้มันกิน พวกผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยตอบว่า ใบไผ่หยังก็ได้ ว่าซั่น เอาจักโจมใหญ่ๆ เขาเว้า แม่เว้า โอ้ย กินใบไผ่มันก็เยอะแยะเลยเนาะพี่น้อง ผู้ แม่สมก็สิขออนุญาตม่นเอาหน่อไม้กันเด้อพี่น้อง โอ้ ปื้ย สิเข้าไปได้อยู่บ่ ขอจบคลิปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้ย หนามหน่อไม้เกาะพี่น้อง หนามหน่อไม้เกาะหัว หัว โอ้ย ตัวนี้แมง เดี๋ยวมุ่นไปทางนั้นก่อนพี่น้อง ว่าสิจบก็ยังบ่จบ <laughs> แถมท้าย สวัสดีค่ะ